ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและ อี ผิวดูสวยด้วยวิพาดา
เฮ้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง อะเฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวอันลงอะไรอย่างแรง
ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักเราเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแล่งกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อน
เพราะตอนนี้ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยอมให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียวและเลี้ยวลบได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายก็เพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดี
หนูมาสองคนมาแป๊บเดียวนะหนูทำให้กระเทยรายการพี่แตกฮือมาก โอ้โหใส่เต็มเลยเดี๋ยวเราสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมๆกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน ต้องบอกว่าในยุคนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้นะ
ใช่
ถ้าไม่รู้จักนี่คือว่าเชย
เชยมากนี่เจนนี่เป็นคนที่แต่งเพลง
เป็นพี่สาวแล้วอายุเท่าไหร่กันละลูก
ยี่สิบสี่ปีค่ะ
สิบห้า
เหลือเชื่อเนาะดังตั้งแต่อายุน้อยๆกว่าจะโด่งดังได้เนี่ยผ่านอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ
เห็นเห็นอายุน้อยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็ทำงานตั้งแต่เด็กๆกันแล้วค่ะแต่ว่าก็เป็นแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ยังไม่ใช่งานในวงการ
ทำอะไรมาบ้างลูกจ๋า
ก็เคยขายรองเท้าขายของเล่นขายต่างหูเป็นพนักงานเสิร์ฟล้างจาน
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างอะค่ะ
อ๋อทำมาหากินจริงๆนะคุณแม่คะเมื่อก่อนนี่น้องเป็นหนี้นะ
ค่ะ
เคยเป็นหนี้เป็นหลักล้านนะคะคุณแม่
เกิดมาก็คือเป็นหนี้เลยก็คือเป็นหนี้เก่าของคุณแม่มาแล้วก็สะสมมาเรื่อยๆเราก็ช่วยทำงานกับแม่มาตลอดจนมีวันนี้ได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่กับแม่ช่วยงานแม่มาตลอดอะไรค่ะ
ที่ว่าเป็นหนี้นี่หมดหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมหมดแล้ว
หมดตั้งแต่เพลงได้หมดถ้าสดชื่นแล้วค่ะ
แต่ของป้ายังไม่หมดเลยลูก
ปัจจุบันนี่เป็นไงมีรถเจ็ดคัน
หกคันหกคัน
อ๋อเหรอตายแล้ว
ดูรถสวยอะใครเลือกใครเลือก
สวยมาก
ใครเลือกให้อันนี้
คันนี้เป็นคันเดียวที่ไม่ปรึกษาครอบครัวเพราะว่าตั้งใจ
ถ้าปรึกษาหนูจะไม่ได้ซื้อ หนูทำถูกแล้วลูก
ของขวัญรับปริญญาให้ตัวเองอะ
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
อันเป็นคันเดียวที่ฟุ่มเฟือยเป็นคันเดียวที่ซื้อมาแล้วไม่ได้เกี่ยวกับงาน
ให้รางวัลตัวเอง
ใช่
และอันนี้ล่ะลูก
อันนี้ตอนคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งอันนี้ตัดผมแล้วก็เหมือนอยากให้แม่นั่งรถสบายไปหาหมออะไรเงี้ยค่ะ
เวลาแม่เที่ยวไปหาหมอ
ใช่รถตู้พวกเราใช้ทำงานกันทีนี้ก็ออกมาให้คุณ
เพื่อให้แม่นั่งด้านหน้าสบาย
ยังเด็กทั้งคู่คุณผู้ชมขาดูแล้วหนูก็เพิ่งเรียนจบใช่ไหมส่วนคนน้องอายุสิบห้าเองหาเงินตั้งแต่เด็กๆจนถึงทุกวันนี้ก็ถือว่ายังทำงานหนักไหมอะ
หนัก
เป็นหลักก็คือเป็นเจ้าของบริษัท
แต่งเพลง
คนไหนแต่งเพลงหนูแต่งเอง
แต่งเองเหรอลูกเหรอ
ลูกสิบห้าเงี้ยหนูโหยหาชีวิตวัยเด็กไหม
เที่ยวไปเล่นแบบ
อยากโดดยางกับเพื่อนไหมลูก
อยากค่ะแต่ว่าเราต้องทำงาน
ต้องทำงานเนาะ
ก็สอนเขาค่ะ
หนูสอนอะไรน้อง
ตอนที่เราลำบากเราเป็นแม่ค้าอะไรเงี้ยมันเหนื่อยกว่านี้เยอะต่อให้วันนี้เราไม่ได้เป็นนักร้องหนูว่าน้องก็จะอาจจะต้องทำงานช่วยแม่เหมือนที่หนูทำอะไรเงี้ยค่ะก็ซึมซับให้เขารู้สึกว่าการทำงานทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่สามารถช่วยครอบครัวแล้วก็สร้างอนาคตของเขาเองอะค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่น้องทำงานได้เนี่ยหนูจะเป็นคนเก็บให้เขาทุกอย่างเหมือนถ้าคืนนี้ได้พันหนึ่งก็ให้เขาห้าสิบบาทที่เหลือหนูก็เก็บเอง
โอ้โห โอ้เออฉันไม่อยากเป็นน้องคนนี้เลย
โอ้ไอ้แล้วไอ้แล้วแกว่าเฮ้ยให้น้องสักห้าร้อยเก็บห้าร้อยห้าสิบบาท
หมายถึงห้าสิบนี่คือให้เงินเก็บค่าขนมเก็บไว้
ที่เหลือก็คือเก็บใส่บัญชีของเขา
ให้อยู่แล้ว
ก็เก็บไว้ให้เขานั่นแหละ
ใช่
ลิลลี่ถ้าเกิดลิลลี่อยากไปเที่ยวลิลลี่อยากไปเที่ยวไหนลูก
หนูอยากไปทะเลค่ะ
เอาลูกบ้านหนูก็อยู่ทะเลไม่ใช่เหรอลูก
ไม่มีเวลา
คิดถึง
โอ้คิดถึงทะเล
อาหารคิดถึงไหมคิดคิดถึง
คุณแม่เอางี้สิเอาใกล้ๆนี่ก่อนสวนสยามพอได้ ทะเลเอางี้เราพาไปทะเลไม่ได้คุณแม่มันไกลไปนิดนึงเอาเป็นอาหารทะเลให้ให้ให้น้องได้ไหม
พอได้พอได้พอได้เลย
ยกมาที่นี่เลย
เอามามายกมาให้หลานหน่อย
อ่ะงั้นจัดมาพวกเราทีมงานยก
คู่พี่น้องที่โด่งดังที่สุดในโลกโซเชียลตอนนี้มารายการผู้หญิงทำมาหากินทั้งทีสี่เจก็ต้องขอเอาใจค่ะจัดอาหารทะเลชุดใหญ่ส่งตรงจากมหาชัยมาให้เลยและนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านที่โด่งดังในโลกโซเชียลเช่นเดียวกันกับเมนูนี้ข้าวคลุกปูโอ้โหคุณผู้ชมปูมาแบบคอนโดเลยทั้งหมดทั้งมวลนี้มาจากร้านครัวคุณย่าค่ะจัดมาให้สองพี่น้องได้อิ่มหนำสำราญใจ
ว้าวเป็นยังไงคะนี่คือคุณย่ารัตน์นะคะเป็นเจ้าของครัวคุณ
ย่าค่ะสวัสดีค่ะ
ย่าจ๋าย่ารัตน์
สวัสดีค่ะ ครัวคุณย่าที่มหาชัยนี่โด่งดังมากโดยเฉพาะนี่ค่ะปูคอนโดเนี่ยนะคะเป็นข้าวคลุกปูแล้วก็ให้ปูแบบไม่งกเลยไปได้ไอเดียปูคอนโดมาจากไหนคะ
ปูนี่เราสั่งมาจากสุราษฎร์
อ๋อสั่งจากสุราษฎร์แต่
แล้ววิธี
ไอ้รูปแบบวิธีตั้งเป็นคอนโดมิเนียมอย่างเงี้ย
ไปกินบิงซูมา
ย่าทันสมัยด้วย
สูงสูงงี้ใช่ไหมคะย่าจ๋า
แล้วลูกชายบอกว่าให้คนเข้ามาแล้วร้องว้าวอ่ะทำไง
แต่เนี้ยต้องมีสองร้อยขึ้นสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย
อ่ะ
ให้สามร้อยยี่สิบ
ราคาเต็มคือ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อแสดงว่าคุณย่ามีแหล่งวัตถุดิบที่ถูกใช่ไหม
ก็ไม่ถูกอะจ้ะ
ก็ไม่ถูกอ่ะ
ทำไมกำไรน้อย
ก็อยากให้คนกินกลับมาอีก
อ๋อ
แล้วให้กลับมาอีก
กำไรน้อย
นิดนิดเดียว
คุณย่าบอกว่าถ้าจะขายให้ฝรั่งหรือขายให้คนไทยต้องราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
ไม่มีชาร์จฝรั่งไม่ชาร์จหรอคะ
ไม่ชาร์จ
เพราะอะไรคะ
ก็ค้าขายมาตั้งแต่เด็กรุ่นรุ่นน่ะ
จ้ะ
แม่ฉันก็คอยสอนอยู่เรื่อย
ว่า
ไม่ให้เอาเปรียบ
เอาเปรียบลูกค้าขายฝรั่งหรือขายคนไทยก็ราคาเท่ากัน
โน้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องคิดอย่างนี้นะ
เห็นว่าตอนแรกเนี่ยร้านอยู่ที่หัวหินแล้ว
ใช่จ้ะ
แล้วย้ายมาอยู่มหาชัยทำไมล่ะคะ
เขาไล่ที่เหรอย่า
ฉันมาเลี้ยงหลาน
อ๋อเขาเลี้ยงหลาน
ย่า
ย่าเลี้ยงคนไหนบ้างยกมือ ยกมือ
น่าเลี้ยงอ่ะ
ได้กินได้กินข้าวผัดข้าวคลุกย่าไหมลูก
ได้กินแล้วครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ชอบใช่ไหมลูก
โหลจังเลยอ่ะลูก
แล้ววันนี้หนูจะได้ชิมฝีมือคุณย่าเนี่ยอะไรอ่ะ
ตอนแรกอ่ะพวกเราขอคุณย่าทำข้าวคลุกปูเนี่ยให้พวกเราได้ไหมคุณย่าบอกขอเถอะขอเก็บไว้เป็นสูตรลับสำหรับครอบครัวไว้ทำมาหากิน แต่อันที่ไม่ลับเลยคือวันนี้คือ
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทยก็จะช้าทำไมล่ะย่า
เด็ดเหมือนกันนะจ๊ะ
พิเศษยังไง
ผัดไทยเราก็มีโปะหมูทอด
โปะ
ค่ะผัดไทยทะเลมีกุ้งมีหมึก
ปูนิ่ม
ผัดไทยเนื้อแดดเดียว
ผัดไทยอ่ะคุณคุณย่าไปได้ไอเดียจากไหนมันมีแบบโปะหมูทอดโปะอันนู้นเงี้ย
โอ้ตอนฉันขายหัวหินน่ะฝรั่งเขาไม่ค่อยชอบกินผัดไทยธรรมดาแบบ
มันต้องมีโปรตีน
เขาจะมี special
special ตั๊กจ๋าควรให้พี่ตั๊กทานให้คุณย่า
นี่คุณย่า
ชูชีไข่ปลาปลาลิกิวบ้านฉันเรียก
ลิกิว
อะไรอีกคะย่าจ๋า
ย่าเนี่ย
ไข่ชะอม ลืมเอาน้ำพริกกะปิมา
ย่าย่าให้ใครไปเอากับแบลนะ
ไม่ทันเล่าไม่ทันเล่า
ไข่ข้นปูราดไข่กะหล่ำทอดน้ำปลา
โอ้ยอันนี้ปูแบบเป็นกันเชียงเลย
อันนั้นอันนั้นตีนใช่ไหมป้า
ตีนไก่ลำไย
อ๋อลำไย
จิ้มจิ้มซีฟู้ด
เจนนี่กับลิลลี่เห็นเมนูตรงนี้ลูกอยากกินอะไร
ปลาค่ะ
นี่เจ้าเจนนี่เขามองไปอินซีตั้งนาน
ยกเลยยกไปเลยส่วนผัดไทย
ผัดไทยเอาไงดี
ย่าผัดให้ดู
ย่าจ๋ามา
ไม่ต้อง
วันนี้คุณย่ายกเมนูเด็ดๆประจำร้านมาให้สี่เจและน้องลิลลี่เจนนี่ได้ชิมโดยเฉพาะเลยนะ แต่ละเมนูการันตีได้เลยว่า ใช้ของสดแน่นอน เชื่อมือการคัดสรรวัตถุดิบของคุณย่าเถอะค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกชิ้นเบ้งๆ นี่ไม่ได้หมายความว่าเอามาออกรายการแล้วจะเป็นชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้เท่านั้นนะคะ ไปที่ร้านก็ใหญ่บิ๊กเบิ้มแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม นอกจากข้าวคลุกปูของคุณย่าจะเด็ดสารตีแล้ว เมนู signature อีกอย่างหนึ่งของที่ร้านก็คือ ผัดไทยหมูทอดค่ะ วันนี้คุณย่าจะมาผัดให้หม่ำกันด้วย โอ้ยขอคุณย่าเตรียมของสักครู่นะ ช่วงหน้าจัดเต็ม
ทำมา
ย่าร้านใหม่นี้เปิดได้นานยังอะคะ
ปีกว่าเองจ้ะ
หลังจากที่หยุดไปสิบปีเหรอฮะ
ใช่จ้ะ
แล้วลูกค้าเป็นไงคุณย่า
ก็ดีจ้ะ
ดีแน่นๆเนาะ
ไม่กินคนเดียวเลย
เขาจะมีไซส์ของแต่ละร้านนะไชโป๊ของย่าให้เป็นให้เป็นคำๆเลยนะ ไม่มาเป็นฝอยๆนะย่าเนาะเคี้ยวก็เคี้ยวเลยกินจริงจังเลย
อร่อยตรงไชโป๊นี่แหละ
ย่าจ๋าไอ้ปูเนี่ยเราจะกินยังไงมันเด่งเงี้ย
ก็ล้มมันลงสิ
เอาเหรอไม่เผื่อย่า
กินยังมีปัญหา
อุ้ยนั่นนั่นน่ะหนูขนาด
นั่นน่ะสิสมมติว่าหนูกินอย่างนี้ได้ไหมย่าได้จ้ะ
หนูต้องเอาน้ำจิ้มราดก่อนราดราดเหมือนน้ำหวานอ่ะ
เอาน้ำจิ้มตักตามตักตาม
เออเออนี่ไงซีฟู้ดเนี่ย
ราดราดเป็นไงลูกรสชาติ
รถไฟได้
ร่อยมาค่ะ
ร้อยน้ำปลาหอมไหมคะ
หอมค่ะ
เพราะว่าน้ำปลานี่เป็นสูตรพิเศษที่คุณย่าเขา
มัน
เขาทำขึ้นมา
ภาษาใต้กันเรียกว่าอะไรทีนี้ร่อยแรง
ร่อยแรง
ร่อยแรงตีนไก่นะคุณแม่เปื่อยมากลูดปื๊ดลูดปื๊ดเลยจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหเด็ด
ย่าเลี้ยงหลานสิบปีเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ
แล้วอยู่ๆก็กลับมาเปิดใหม่
จ้ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรย่า
หลานท่องเรียนป่ะ
ก็เพื่อนลูกๆอ่ะชอบมาบ้านมามากินข้าวกัน
จ้ะ
แล้วก็ย่าก็ทำกับข้าวให้กินนะเขาก็เชียร์บอกให้เปิดร้านขาย
ใส่ไข่เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
จะขายเล่นๆนะนะ
แล้วเป็นไง
ตอนนี้ขำไม่ออกอะ
ขำไม่ออกแล้วตอนนี้ขำไม่ออกแล้ว
ราคาก็ไม่แพงและยังใส่ใจในคุณภาพแต่เห็นพิถีพิถันแบบนี้เนี่ยนะคะแทบจะทะเลาะกับลูกเพราะความพิถีพิถันนี่เอง
ทะเลาะเรื่องอะไรย่าจ๋า
ย่าเล่าสี
คลุกเลยคลุกเลยชิม
อย่างอย่างน้ำพริกอะไรเงี้ยน้ำจิ้มตีนไก่ต้องแกะกระเทียม
อ่าฮะ
แกะเอง
แกะแกะเปลือกออกให้หมด
คุณย่าเรื่องมากเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อย่างถ้าเป็นน้ำจิ้มทั้งหมดอะค่ะคุณย่าใช้กระเทียมไทยกลีบเล็กๆอะค่ะแล้วก็แกะเปลือกออกให้หมดเพราะว่าไม่อยากให้คนทานแบบกินเข้าไปแล้ว
มีเปลือก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกทางลูกๆก็บ่นว่าทำไมต้องแกะเสียเวลา
ทุบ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 เอาก็จบเนาะ
เขาต้องแกะเองค่ะเดี๋ยวนี้ก็มีผู้ช่วยเยอะแล้วค่ะ
เห็นไหม
คุณย่าเขาพิถีพิถันแล้วก็ใส่ใจทุกจานค่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นอาหารคุณย่าจะทำเองเกือบหมดรวมถึงผัดไทยด้วย
ลงมือเอง
โอ้โหเจ๋ง
แต่ว่าถ้าเตรียมเตรียมข้าวเตรียมของเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆช่วยแต่ว่าต้องผ่านคำสั่งคุณย่าด้วย
ใช่ค่ะคุณย่าจะต้องควบคุมการผลิตทั้งหมด
ทำให้ร้านโด่งดังไงแล้วเราก็เลยอยากจะเชิญคุณย่ามาในรายการนี้แหละ
เป็นไงบ้างลิลลี่เจนนี่รสชาติผัดไทย
หิวหิวนางหิว
ไอ้สองพี่น้องเหมือนไปเหมือนไปอดอยากมาจากไหนลูกเอ้ยหนูไปงานแต่ละงานเขาไม่ให้หนูกินเลยเหรอลูกเหรอ
วันนี้อร่อยมากนะคะวันนี้
โอ้โหลูกสงสาร
เทปหน้ามีพวกหนูอีกไหมคะที่
ถ้าเราอยากจะไปกินที่ร้านให้ไปที่ไหนคุณย่าจ๋า
ร้านครัวคุณย่านะคะอยู่ที่ตำบลโคกขามค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครถ้าพิกัดที่จะชี้ง่ายๆเลยก็คือเขื่อนเขื่อนชลประทานแก้มลิงจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ก็
ร้านจะอยู่ติดกับเขื่อนเลย
search ร้านคุณย่าเลย
ใช่ค่ะ search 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 ที่ Google Map ก็จะขึ้นเลยค่ะครัวคุณย่าต้นตำรับผัดไทยหมูทอดค่ะ
คุณผู้ชมขาหาไม่ได้ยากเลยอยู่ตรงมหาชัย
ถามคุณย่านิดนึงความสุขจริงๆของคุณย่าตอนนี้คือคืออะไรคะ
ก็ลูกค้านี่แหละเวลาทำให้เขากินนะฉันก็มีความสุข
คุณผู้ชมไปได้ทุกวันนะคะยกเว้นวันจันทร์วันจันทร์จะหยุดคุณผู้ชมไม่ต้องไปวันจันทร์นะคะอดแน่ๆแล้วก็ทยอยไปเพราะว่าคุณย่าเป็นคนทำคนเดียว
เก่งเนาะย่าแข็งแรง
เอาละนี่น้องสองคนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลูก
กินของพี่เยอะมากเลยช่วงหน้าหนูต้องทำงานให้พี่นิดนึงนะลูกนะขอเคลียร์โดยเฉพาะเรื่องหัวใจของสองคนนี้เป็นข่าวบ่อยมากวันนี้ขอบคุณคุณย่าแล้วก็ลูกๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณย่าค่ะขอบคุณลูกๆขอบคุณทอฝันด้วยนะลูกนะวันวันนี้ตั้งใจหยุดเพื่อมารายการเราเลยนะ
โอ้โห
อย่าเพิ่งไปไหนลูกเราจะขอคุยกับพี่ลิลลี่กับพี่เจนนี่เพื่อหนูเลยนะเรื่องหัวใจมีผู้ชายมาเยอะมากเลยสักครู่เดียวคุณผู้ชม ทั้งเจนนี่และลิลลี่เป็นคนอยู่ในโซเชียลเขาบอกเราตั้งแต่ตอนแรกหนูมีแฟนทั้งหมดสองร้อยคน
ยังไง
จริงหรือไม่
เราแบ่งให้บ้างสิลูก
คือเวลาหนูทำคลิปพยายามจะหาคอนเทนต์ให้ตัวเองว่าเราจะทำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคลิปล่าสุดเนี่ยมันเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ question answer คือถามตอบซึ่งคำตอบเนี่ยไม่จำเป็นเลยที่ต้องพูดความจริงเราตอบอะไรก็ได้ให้คนดูคลิปเราเยอะๆแล้วปกติอ่ะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครตัดต่อไปลงแต่พอมาคลิปนี้ที่มันมีคำถามว่าพี่เจนนี่ตอนเรียนน่ะมีแฟนกี่คนแล้วหนูก็บอกไปว่าก็ประมาณสองร้อยคน คนที่เขาตัดไปอะค่ะเขาตัดไปเฉพาะคำพูดที่เด็ดๆแต่เขาลืมตัดไอ้ท่อนที่หนูบอกว่ามันไม่ไม่ใช่เรื่องจริงนะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนู่นนี่นั่นเขาไม่ได้เอาไปมันก็เลยกลายเป็น
งั้นแสดงว่าหนูก็ประสบความสำเร็จกับการทำคลิปนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วหนูสองคนตอนนี้ทำงานกันหนักขนาดไหนลูก
โอ้เยอะสุด
สี่งานค่ะเยอะสุด
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงลูกจ๋า
ก็ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่ลืมตามา
ตีห้าตอนเช้า
อ๋อทั้งรายการ tv ทั้งคอนเสิร์ต
เป็นธรรมดา
เต็มที่กับทุกงานเลยหนูจ๋าเวลาออกคอนเสิร์ตเนี่ยหนูวิ่งวันหนึ่งหลายๆที่แล้วถ้าเหงื่อเยอะๆหนูทำกันยังไงอะลูก
ก็อย่างมากถ้าสมมติว่าไม่มีเวลาอาบน้ำเลยที่ทำได้สุดก็น้ำหอม ถามแฟนคลับหนูได้เลยว่าไม่เคยมีกลิ่นเหม็นในตัวหนู
นี่หนูมีเทคนิคอะไรลูก
น้ำหอมค่ะก็มาดามฟินที่หนูเคยบอก
นี่
ทุกคนไป
นี่
ไม่น่าเมื่อกี้เขายืนเนี่ยทุกคนได้กลิ่นใช่ไหม
ได้กลิ่นได้กลิ่น
เด็กบ้าเลยไม่รู้ตัวหอมหอมทำไมถึงเป็นมาดามฟินลูก
พอเราเริ่มเข้าวงการแล้วก็เริ่มที่จะดูแลตัวเองค่ะก็ดูโซเชียลดู YouTube แล้วก็ดูพี่ๆในวงการว่าเอ๊ะเขาใช้อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เมทันพี่โดมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบใช้มาดามฟินซึ่งตอนแรกหนูก็ไม่กล้าเพราะว่าหนูเห็นว่าเออราคามันหลักพันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือถ้าพันแล้วมันจะคุ้มขนาดนี้มันก็สมควรที่จะต้องมีค่ะ ก็เลยติดมาดามฟินหนักมาก
ของหนูใช้อันไหนบ้างลูก
มีสามสีคือแล้วแต่หนูแต่งตัว ถ้าหนูแต่งโทนดำหนูก็จะฉีดสีดำถ้าอยากเซ็กซี่ก็สีแดงอะไรประมาณนี้วันนี้ฉีดสีเขียวมันธรรมชาติ
สดชื่นมากเลย
ต่อให้หนูกับลิลลี่ฉีดกลิ่นเดียวกันอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันนะคะมันพอมันผสมกับเหงื่อของเราแต่ละคนอ่ะมันก็จะเป็นอีกกลิ่น
หนูหนูชอบกลิ่นไหนลูก
สีดำขึ้นคอนเสิร์ตบ่อย
ไม่ไม่เคยของเงินค่ะคนนี้ แอบขโมยของหนูตลอดเขาชอบสีดำเพราะว่าเขาได้ยินที่หนูเคยพูดในรายการว่าสีดำมันเซ็กซี่
ใช่
ลิลลี่เขาเป็นสายเซ็กซี่
ไหนดูดิเซ็กซี่จริง
ป่ะเวลาฉีดฉีดยังไงเขามีวิธีฉีดนะ
หนูไม่เซ็กซี่หรอกค่ะ
อ่าไหนไหนจริงๆเลยจริง
เล็กจริงๆ
มันได้เรื่องนะไอ้คนนี้สำคัญเลยนะชอบชอบชอบวันนี้หนูมามีโปรไหมลูก
มีค่ะก็ปกติเราซื้อสองขวด สามพัน ใช่ไหมคะวันนี้ถ้าเจนนี่มาทั้งทีก็เหลือแค่สองขวด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังไม่พอเรามีฟรีโลชั่นน้ำหอมสองขวดและก็สบู่ฟรีอีกสองก้อนแต่ว่าให้แค่ในรายการนี้เท่านั้นนะคะ
ให้กี่สาย
จนจบรายการเลยเลย
โอ้จนจบรายการเลยนะ
ไม่แบบไม่ต้องถามเจ้าของแบรนด์เลยนะคะโทรไปได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามเด้อ
ไลน์ไลน์ลูกไลน์
ค่ะ แอดฟินห้าค่ะ
จ้า
แอดฟินห้า
มาดามฟินเป็นน้ำหอมของคนไทยที่ได้รับการยอมรับจากสถาบันอิฟราและหัวน้ำหอมนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะคุณผู้ชมต้องระวังของปลอมด้วยนะบอกเลยว่าตอนนี้ของปลอมระบาดหนักมากเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมซื้อในรายการทีวีคือของจริงที่สุดพี่ตั๊กลองน้ำหอมน้องสิพี่ตั๊กชอบสีไหน
ชอบสีเขียวค่ะ
สีเขียว
ชอบความสดชื่น
ลิลลี่กับเจนนี่กลัว
อะไรอะไร
รายการนี้ก็มีอย่างนี้
รายการนี้มันอย่างนี้เลยเหรอ
ปกติเวลาหนูฉีดอาจจะแบบแค่มองแต่อันนี้เข้ามาคุบเลยนะ
ใช่
เข้ามาคุบเข้ามา
อ่านะเดี๋ยวมีโลชั่น
ส่วนลิลลี่จะมาสาธิตโลชั่นลิลลี่จ๋าไม่ต้องกังวลนะจะไม่มีใครเข้ามาลูก จะมีการผสมนะคะสองสีเลยเพราะว่าทั้งสองสีหอมมากนี่
สามารถผสมกันได้
สามารถผสมกันได้ค่ะคุณผู้ชมรอป้าด้วยลูกรอป้าด้วย
อ่ะเซ็กซี่สามคนเลยอ่ะ
ใช้เหมือนหนูก็ต้องทาเหมือนหนูด้วย
อ่ะมาโอ้ยืนขนาดนั้นละ
อ่ะ music
มา music ลูกเดินเดิน
เซ็กซี่กว่านี้
อ้าว เฮ้ยเมื่อกี้เซ็กซี่อยู่เลย
นี่นี่นี่ขอเบอร์อีกครั้งค่ะเจนนี่ค่ะ
ศูนย์สองค่ะ ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม ค่ะ
อ่าแล้วก็ไลน์นะคะ
แอดฟินห้า
นะ
add ได้เลยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะได้น้ำหอม สอง กลิ่น แล้วก็ได้สบู่ สอง ก้อน แล้วก็ที่สำคัญโลชั่นบำรุงผิว
คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับสองสาวด้วยนะ ผลงานต่อไปเป็นยังไงลูก
ตอนนี้หนูมีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปกับพี่แน็กชาลีค่ะเป็นเพลงที่สอดคล้องกับน้ำหอมมากฟิน
โอ้ชื่อเพลงว่าฟิน
เธอมาทำให้ฉันนั้นฟิน มาทำให้กินไม่ได้ นอนไม่หลับเลยรู้ไหม ประมาณนี้
แต่งเองใช่ไหม
แต่งเอง
ติดตามเลยนะ ติดตามเลยนะ วันนี้อะไรอีกลูก
อะไรอะไรอะไรมีอะไรมีผลงาน
ภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเราด้วย
ในชีวิตของหนูเลย
มนรักดอกผักบุ้งเลิกคุยทั้งอำเภอหนูเป็นนางเอกส่วนลิลลี่เป็นนางเอก
นางเอกกว่า
มีสามากค่ะอยากให้ทุกคนติดตามผลงานของ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
ยี่สิบหก มีนาคมค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์
อ๋อจะถึงแล้วสิลูก
ใช่เลยเนาะ
อ้าวขอบคุณมาดามฟิน แล้วก็ขอบคุณลิลลี่กับเจนนี่ค่ะขอบคุณนะลูกค้า
ไปติดตามผลงานของน้องกัน
ใช่ค่ะ
รายการเราก่อนจะจบรายการเราก็ต้องมีคำคมอยู่แล้ว
ว่ามา
แม่ค่ะคำคมเหมาะกับหนูมากเลย
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ดีกว่ามีหนี้ครั้งเดียวทำงานหนักไปจนตาย
ชอบจนแห่
หลังจากจบรายการของเรานะคะ พบกับรายการคุยแซ่บ show ค่ะ
พบกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ